สวัสดีครับกลับมาอยู่กับช่องรถของเล่นนะครับ วันนี้นะครับที่เอามาให้ชมกันนะครับ ไม่ใช่รถของเล่นแต่อย่างไรนะครับพอดีว่าช่วงหลังเนี่ยลูกชายชอบซื้อขนมชนิดนี้กลับมาที่บ้านบ่อยๆแล้วก็มาแกะเอาเหรียญนะครับ ก็เลยเห็นว่าอ้าวตัวนี้มันมีเหรียญดราก้อนบอลนี่นาแต่ขนมตัวนี้นะครับเขาวางตลาดไปตั้งแต่มีประมาณ เดือนมกรานะครับปีสองพันยี่สิบสามแล้ว นะครับ แล้วพอดีโรงเรียนลูกชายเนี่ยน่าจะน่าจะมีเริ่มเอาเข้ามาขายนะครับแล้วเด็กที่โรงเรียนก็เริ่มเอามาเล่นกัน ก็เลยสงสัยว่ามันมีอะไรกันแน่ทำไมเด็กถึงชอบเอามาเล่นกันนะครับ วันนี้นะครับก็เลยเอามาให้ดูกันครับขนมนี้นะครับเป็นขนมยี่ห้อ OTORI นะครับ นี่ครับจะมีสองรสชาตินะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรสซีฟู้ดย่างสาหร่ายครับ ส่วนอีกตัวนะครับจะเป็นรส อ่าป๊อปคาราเมลครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ทำไมเด็กๆนะครับถึงชอบซื้อขนมชนิดนี้กันนะครับ อ่ามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ เห็นเขาว่ามีเหรียญ Dragonball Z นะครับเรามาดูกันสิ ว่าเหรียญเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับเห็นเขาว่ามีทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแบบครับ ครับเหรียญแรกที่ได้นะครับเป็นแชมป้านะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญ number ห้าสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญทองครับ อ่ะเรามาดูอันอื่นกันต่อนะครับว่าจะได้เหรียญอะไรนะครับ อ่าครับเหรียญที่สองครับ ที่ได้มาวันนี้นะครับ อ่าเป็นเหรียญโกคูครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ อ่ามาดูกันครับว่าที่เหลือเราจะได้อะไรนะครับ สองต่อไปนะครับ อ่าเหรียญนี้นะครับได้ number หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ตัวเหรียญจะเป็นเหรียญเหล็กนะครับ เหรียญสุดท้ายของวันนี้ครับ เป็นโกคูครับ เหรียญ number สิบเจ็ดครับ ครับสำหรับเหรียญที่ได้มาวันนี้นะครับสี่เหรียญนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีเหรียญที่เป็นสีปกตินะครับแล้วก็สีทองนะครับ ส่วนเหรียญเนี่ยก็จะมีที่เป็นพื้นสีเงินอีกเหมือนกันนะครับ เหรียญก็จะมีสามรูปแบบนะครับเป็นสีเงินสีทองแล้วก็จะเป็นสีพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเหรียญแรอีกนะครับที่เป็นเหรียญหายากนะครับตัวนั้นผมก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน ต้องไปลองหาดูครับว่าเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากสะสมเหรียญ Dragonball Z แบบนี้นะครับก็ นี่ครับขนม OTORI ครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับตามร้านขายของชำครับ ราคาห่อละห้าบาทครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ผมจะมีอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ